หลายคักกะดอก พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องกำลังงามเลยค่ะ โอ้ โอ้ยเห็ดปวกไก่น้อยเต็มหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดู บ่แม่นออกซ้ำนี่เด้อพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง เมื่อในสิพาพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวก อ้อมเถียงเลยพุ่นอุ้ยกำลังออกหลายค่ะพี่น้องเบิ่งพุ่น พุ่นน่ะ อุ้ยยายสาได้แนวกินแล้วค่ะพี่น้องบ่อมเถียงเลยค่ะพี่น้องยายสาบ่พาไปเบิ่งดอกยายสาสิเก็บตรงนี้ซะก่อน ออกอ้อมเถียงคักกะดอกกะเดียเอ้ยอาหาร อาหารเกิดที่บ้านจริงๆนะเนี่ย เอามื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะเก็บก่อนค่ะ มาหอดถึงที่เลยค่ะพี่น้องค่ะ มันแม่นออกนิดหน่อยเด้พี่น้องมึงดูล่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อ้อมเถียงเลยพุ่นอุ้ยกำลังออกหลายค่ะพี่น้องเบิ่งพุ่น พุ่นน่ะ อุ้ยยายสาได้แนวกินแล้วค่ะพี่น้องบอกหลายคักกะดอก พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องกำลังงามเลยค่ะ โอ้ อ้อมอ้อมเถียงยายสาพี่น้อง เต็มปาดอันนี้ก็กำลังสิเกิดบ่เนี่ยนะ พี่น้องมาเก็บ เก็บพี่น้องเก็บเก็บเก็บ ยายสาสิเก็บไปหมกใส่ผักอีตูของแซ่บวันนี้ยายสาเจ้า ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเบิ่ง มาออกทางข้างทางมีพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ข้างกำแพงสาวันนี้ เอา ไปเก็บทางพุ่นก่อนพี่น้องกำลัง กำลังงามเลย มันออกวันนี้ยายสาเจ้า ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเบิ่ง มาออกทางข้างทางมีพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ข้างกำแพงเอ้ยสิเก็บเบิดบ่น้อบาดนี้เนาะยายสาจ้ะ บ่เป็นเบิ่งดูกำลังแตกเต็มนึงค่ะพี่น้องเบิ่ง เออยายสากะเงือดอยู่พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง อุ้ย มื้อนี้อาหารใส่ นี่พี่น้องเบิ่งทางขึ้น ทางขึ้นบันไดเถียงยายสาเบิ่งกำลังแตกเต็มนึงเบิ่ง บาดนี้พุ่น ยายสาสิเก็บซะก่อนเดี๋ยวมันสิบ่แล้วมันออกอ้อมเถียงเลยค่ะพี่น้อง อ้อมกระท่อมน้อยของยายสาเลย ต้องเก็บเอาจุ่มนี่ซะก่อนมันหลายปื๊ดเอาแนวมาหยมเอาเนาะพี่น้องเนาะจังไปพุ่นนะพี่น้องพุ่น พุ่น พุ่นพี่น้องอยู่ทางในพุ่น เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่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 งซอยกัน อาหารเกิดที่บ้านจริงๆนะเนี่ย เอามื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องคะเก็บก่อนค่ะ ยายสาสิเก็บซะก่อนเดี๋ยวมันสิบ่แล้วมันออกอ้อมเถียงเลยค่ะพี่น้อง อ้อมกระท่อมน้อยของยายสาเลย ต้องเก็บเอาจุ่มนี่ซะก่อนมันหลาย
ยายสาก็เพิ่ง
<coughs> ตื่นพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอายางลงมาแม่นอีหยังบาดนี้ ขาวอักลากอยู่พี่น้องอุ้ยสิเก็บเบิดบ่น้อบาดนี้เนาะยายสาจ้ะ บ่เป็นไส นี่พี่น้องเบิ่งทางขึ้น ทางขึ้นบันไดเถียงยายสาเบิ่งกำลังแตกเต็มหนึ่งเบิ่ง บาดนี้พุ่น วันนี้ยายสาเจ้า ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเบิ่ง มาออกทางข้างทางมีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ข้างกำแพงอำเถียงเลยค่ะพี่น้องยายสาบ่พาไปเบิ่งดอกยายสาสิเก็บตรงนี้ซะก่อน ออกอ้อมเถียงคักกระดอกกระเดียเอ้ยอาหาร อาหารเกิดที่บ้านจริงๆนะเนี่ย เอามื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องคะเก็บก่อนค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง เมื่อในสิพาพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวก อ้อมเถียงเลยพุ่นอุ้ยกำลังออกหลายค่ะพี่น้องเบิ่งพุ่น พุ่นน่ะ อุ้ยยายสาได้แนวกินแล้วค่ะพี่น้องบอกหลายคักกระดอก พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องกำลังงามเลยค่ะ โอ้ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง เมื่อในสิพาพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกไก่น้อยค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นธรรมดา <laughs> อ้อมเถียงเลยพี่น้องเด้อ วันนี้ยายสาเจ้า ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเบิ่ง มาออกทางข้างทางมีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ข้างกำแพงหลายคักกระดอก พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องกำลังงามเลยค่ะ โอ้ เอ่อกระท่อมยายสาก็ออกพี่น้องเบิ่งพุ่น เต็มหนึ่งพี่น้องเบิ่งอ้าวเห็ดปวกไก่น้อย อุ้ยสิเก็บเบิดบ่น้อบาดนี้เนาะยายสาจ้ะ บ่เป็นสาวันนี้ เอา ไปเก็บทางพุ่นก่อนพี่น้องกำลัง กำลังงามเลย มันออกเลยนี่ค่ะพี่น้องค่ะ อามื้อนี้ก็แค่นี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยว
ยายสาก็เพิ่ง
<coughs> ตื่นพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอายางลงมาแม่นอีหยังบาดนี้ ขาวอากลากอยู่พี่น้อง อาหารเกิดที่บ้านจริงๆนะเนี่ย เอามื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องคะเก็บก่อนค่ะ เทสาสิเก็บซะก่อนเดี๋ยวมันสิบ่แล้วมันออกอ้อมเถียงเลยค่ะพี่น้อง อ้อมกระท่อมน้อยของยายสาเลย ต้องเก็บเอาจุ่มนี่ซะก่อนมันหลายยายสาสิเก็บซะก่อนเดี๋ยวมันสิบ่แล้วมันออกอ้อมเถียงเลยค่ะพี่น้อง อ้อมกระท่อมน้อยของยายสาเลย ต้องเก็บเอาจุ่มนี่ซะก่อนมันหลาย โอ้ยเห็ดปวกไก่น้อยเต็มหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มึงดู ว่าแม่นออกซ้ำนี่เด้อพี่น้อง ยายสาสิพายางไปเบิ่ง เถียงกะ โอ้ย มีอาหารถึงที่เลยนะ ใส่ นี่พี่น้องเบิ่งทางขึ้น ทางขึ้นบันไดเถียงยายสาเบิ่งกำลังแตกเต็มหนึ่งเบิ่ง บาดนี้พุ่น โอ้ยสิเก็บเบิดบ่น้อบาดนี้เนาะยายสาจ้ะ บ่เป็นทำเถียงเลยค่ะพี่น้องยายสาบ่พาไปเบิ่งดอกยายสาสิเก็บตรงนี้ซะก่อน ออกอ้อมเถียงคักกะดอกกะเดียปื้ยอาหาร
ยายสาก็พึ่ง
<coughs> ตื่นพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอายางลงมาแม่นอีหยังบาดนี้ ขาวอากลากอยู่พี่น้อง อ้อมเถียงเลยพุ่นปุ้ยกำลังออกหลายคักพี่น้องเบิ่งพุ่น พุ่นน่ะ โอ้ยยายสาได้แนวกินแล้วค่ะพี่น้องบ่อมเถียงเลยค่ะพี่น้องยายสาบ่พาไปเบิ่งดอกยายสาสิเก็บตรงนี้ซะก่อน ออกอ้อมเถียงคักกะดอกกะเดียปื้ยอาหาร อาหารเกิดที่บ้านจริงๆนะเนี่ย เอามื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องคะเก็บก่อนค่ะ สาวันนี้ เอา ไปเก็บทางพุ่นก่อนพี่น้องกำลัง กำลังงามเลย มันออก สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง เมื่อในสิพาพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวก เกิด พุ่นน่ะ บ่แม่นหน่อยๆเด้ค่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ เฮาเก็บเอาเบิดนี่เฮาสิหมกใส่ผักอีตู่มันก็สิแซ่บเด้พี่น้อง หลายคักกะดอก พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องกำลังงามเลยค่ะ โอ้ หยังพี่น้องยมยมเอาเฮาจังไปตัดขาทีหลังเนาะค่ะเนาะ อาหารถึงที่เลยวันนี้เมนู เมนูที่อร่อยแล้วยาย สิเก็บเบิดบ่น้อบาดนี้เนาะยายสาจ้ะ บ่เป็นเอา อืมเบิ่งพี่น้องเบิ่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 งซอยกัน ข้างในเห็นบ่เนี่ยโอ้ย คักอุบาทพี่น้องค่ะ ปื๊ดเอาแน่มาหยมเอาเนาะพี่น้องเนาะจังไปพุ่นนะพี่น้องพุ่น พุ่นโอ้ย พุ่นพี่น้องอยู่ทางในพุ่น เห็ดปวกอีหยังพี่น้อง มันมาออกกัน อยู่ในเถียงนายายสาพี่น้อง เบิ่งกำลังจุ่มๆเลย ยายสาสิเก็บซะก่อน เดี๋ยวมันสิบ่แล้ว มันออกอ้อมเถียงเลยค่ะพี่น้อง อ้อมกระท่อมน้อยของยายสาเลย ต้องเก็บเอาจุ่มนี่ซะก่อนมันหลาย ยายสาสิเก็บซะก่อน เดี๋ยวมันสิบ่แล้ว มันออกอ้อมเถียงเลยค่ะพี่น้อง อ้อมกระท่อมน้อยของยายสาเลย ต้องเก็บเอาจุ่มนี่ซะก่อนมันหลาย อ้อมเถียงเลยค่ะพี่น้อง ยายสาบ่พาไปเบิ่งดอก ยายสาสิเก็บตรงนี้ซะก่อน ออกอ้อมเถียงคักกะดอกกะเดีย ปื้ย อาหารหลายคักกะดอก คุณน่ะเบิ่งพี่น้องกำลังงามเลยค่ะ โอ้